เป็นตัวแทนนะคะ ตอนนี้ได้ปิดทอง เป็นตัวแทนปิด แผ่นทองที่ ยอดพระเกศนะคะ เป็นตัวแทนพี่แดง และก็พี่ปานีนะคะ ที่ร่วมถวายแผ่นทอง เพื่อที่จะ ปิด องค์พระนะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดแผ่นทองที่ยอดพระเกศกันนะคะ นางเลมาปิดเร็ว ตอนนี้มีเพื่อนร่วมปิดแผ่นทองมาด้วยนะคะ ก็คือน้องเลค่ะ รับบุญด้วยกันทั่วหน้า ปิดแบบดีๆสิจ้ะหนู เอาให้มันแบบไอ้นี่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเปลืองแผ่นทอง หลวงพ่ออานนท์ได้ เจิม ฤกษ์ ที่ ยอดพระเกศไปแล้วนะคะ ตอนนี้ วันก็เป็นตัวแทน พี่แดงแล้วก็พี่ปานีนะคะ ปิดแผ่นทองที่ยอดพระเกศนะคะ
อันนี้องค์ของใคร อันนี้องค์ของใคร
ไม่มีองค์ของใครเลยเขามาขอหลวงพ่อ เขาไม่มี ปัจจัยไม่มีอะไรเลย แต่เขาคือว่า จะมาไอ้นี่เอง มารับ มาขนพระเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่มีปัจจัยที่จะ สร้างที่จะอะไรแต่หลวงพ่อท่านก็แบบว่า สร้างให้ โอกาสที่คนจะ ได้ปิด ยอดพระเกศ มีน้อยนะคะมีโอกาสน้อยนะคะ ถือว่าเราโชคดีมาก
โยมปิดทองเนี่ยพร้อม ทำให้โยมมาได้มีความรู้เรื่องการปิดทองเนี่ยนะ
ใช่
มีความรู้เป็นวิชาชีพได้อย่างหนึ่ง
อ่า อืม
เป็นวิชาปิดทอง อาชีพทั้งหมดในโลกนี้คืออาชีพสร้างพระกับปิดทองคำเป็นวิชาที่สูงที่สุดของมนุษยชาติ
อืม
เป็นวิชาที่สูงที่สุด
หนูถือว่าหนูโชคดีมากเลยค่ะหลวงพ่อ
ของมนุษยชาติ
นี่นะคะพอเราปิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปัดนะคะ ปัดแล้วก็ทองก็จะเป็นอะไรที่เงามากค่ะ เงาแล้วก็เรียบ สวยมาก
พี่แดงเห็นด้วยไง องค์พระที่ของเขาอ่ะ
โอ้โหทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดสวยมาก เงามากสวยมาก
เอาละ
เสร็จแล้วค่ะ ปิดทองที่ยอด ตอนนี้ปิดแผ่นทองที่ยอดพระเกศเสร็จแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะ ประดับพลอยนะคะ ที่ยอดพระเกศนะคะ สวยงามมากค่ะ แผ่นทองคือ เงางามมาก สวยจริงๆค่ะ ผู้ร่วมปิดทองที่ยอดพระเกศนะคะ น้องเลค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนให้กับพี่แดงแล้วก็พี่ปานีนะคะสองคนค่ะ ปิดทองที่ยอดพระเกศ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะ สวยมาก ว้าว เมื่อเราปิดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ประดับพลอยนะคะ